เสียงเป็นพลังงาน ฟังให้ดีนะลูกนะ สุด คลื่นและความถี่จะเป็นพลังงาน เรากำลังจะมาพิสูจน์พลังงานกันนะครับ พลังงานมีแต่มันมองไม่เห็น แต่สามารถรู้สึกได้ โดย เอาตัวลุงหงอกเป็นหลักประกัน ลุงหงอกคือสสารก้อนหนึ่ง ในสสารทุกชนิดจะมีพลังงาน โตต่อไปดูจะเรียนเรื่องพวกนี้ มนุษย์เราคือตัวสสาร สสารมีพลังงาน ทุกคนมีพลังงานหมด โอเคนะ พลังงานที่ว่านี้มีทั้งบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ สำหรับฝั่งลุงหงอกมีพลังงานบริสุทธิ์มากมายมหาศาลแบบ 100% เลย สามารถผ่องถ่ายกับทุกคนได้นั่งตรงนี้ ต้องการอยากจะพิสูจน์ร่วมกันไหมครับ ใครอยากจะพิสูจน์เริ่มกันยกมือขึ้นครับ ไอ้พลังงานเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า มันพิสูจน์ได้จริงหรือเปล่า เอาพร้อม ยกมือตั้งไว้อย่างนี้ครับท่าน ไว้อย่างนี้เลย ไว้อย่างนี้เลยนะครับ นิ่งๆนะครับ นิ่งๆเนี่ยคือพลังงานศักย์นะครับ นิ่งๆโอเคดีมาก นิ่งๆดีๆตั้งตัวตรงก็ได้นั่งนิ่งๆตัวตรงด้วยดีครับ หายใจตามปกตินะครับ หายใจตามปกตินั่งให้สบายสบาย ลุงทำแค่นี้ครับท่าน ไม่ต้องโบกท่านไม่ต้องโบกท่านไม่ต้องโบกเหมือนลุงไม่เอา ท่านต้องนิ่งๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคนะให้ลุงหงอกโบกอย่างเดียว แค่นี้เองครับ นิ่งๆนิ่งๆบอกแล้วบอกว่าให้อยู่นิ่งๆให้อยู่ท่านี้เท่านั้นเองครับท่าน แล้วหายใจเป็นปกติ นั่งให้สบายไม่ต้องเกรงเนื้อเกรงตัวนั่งขมาก็ได้นั่งพับเพียบได้ทั้งนั้นแหละ โอเคนะ นิ่งๆนะ3 2นิ่งๆบอกว่าให้นิ่งอย่าสายทำไมล่ะ โอเค โอเคครับ นิ่งๆอย่าเป็นลิงไม่เอาลูก ลุงกำลังจะบอกว่าพลังงานมันมีจริงๆสามารถรู้สึกได้กันแล้วกันนะ สังเกตฝ่ามือของหนูเองลูก อย่าคุยกันลูก ฟังลุงหงอกคนเดียวอย่าคุยกันลูกเอาไว้คุยกันทีหลัง ลุงขอเวลาไม่เกิน5 นาที เพียง5 นาทีเท่านั้น ฝ่ามือหนูเป็นยังไง ใบหน้าหนูเป็นยังไง ผิวพรรณเนื้อตัวหนูเป็นยังไง มีคำว่าโยกเยกโคลงเคลงไหม มีคำว่าวูบวาบไหม มีคำว่าร้อนไหม อย่าลืมหายใจนะครับสูดหายใจเบาๆยาวลึกๆนึกถึงคำว่าพุทออกโทก็ได้ เข้าพุทออกโทก็ได้ เข้าคุณพ่อออกคุณแม่ก็ได้ เข้าคุณครูออกอาจารย์ก็ได้ นะเข้าใครก็ได้ออกอะไรใครได้ ลุงก็จะบอกว่าหายใจไปตามปกติ สังเกตมือของหนูเองนะ อย่าคุยกันลูกขอร้องขอ5 นาทีเท่านั้นแล้วก็ตีนะเอา แล้วโดนลุงอัดเอาง่ายๆนะเอา5 นาที โอเคไหมรู้จักคำว่า5 นาทีไหม ต้องเข้าใจลูกนี่คือระเบียบอีกอันหนึ่งนี่คือวินัยหนึ่งและนี่คือสมาธิชั้นสูงมากด้วย หายใจยาว ค่อยๆสูดไม่ต้องตะเบงลูกไม่ต้องตะเบงไม่ต้องตะเบงทำธรรมดาโอเคไหม เรากำลังพิสูจน์เรื่องของพลังงาน ทุกคนมีอยู่แล้ว รู้สึกไหมมือเป็นไงต้องรู้ตัวเองนะฮะอย่าบอกแวกครับทุกคนหลับตา ทุกคนหลับตาหลับตาไว้ด้วยหลับตาครับหลับตาครับหลับตาครับ หลับตาไว้มันจะได้ไม่วอกแวก เราเรียกว่าสมาธิ นั่งนิ่งๆเหมือนนั่งต่อหน้าพระพุทธรูป หลับตาหายใจให้เบายาวลึก แต่ตอนนี้ฟังเสียงลุงไปด้วยสังเกตการหายใจตัวเองด้วยสังเกตการเต้นของหัวใจตัวเองด้วย มันเรื่องราวของตัวเองทั้งหมดครับท่าน หลับตาหลับตาหลับตา หลับตาไว้ไม่ตายหรอกไม่มีใครมาทำลายร่างกายหรอกคุณครูก็ดูแลความปลอดภัยทุกท่านอยู่แล้ว รู้สึกอะไรไหมเอ่ย ยังไม่ต้องพูดลูกเก็บไว้ในใจ แล้วลุงจะถามเองนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เราเหลือเวลา2 นาทีนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ